วันนี้ผมมีความยินดี
นายอำเภอบ่อไร่เปิดโครงการฝึกอบรม พลังมวลชนเสริมสร้างประชาธิปไตยเทิดทูนและพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อำเภอบ่อไร่ครับเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 15 กรกฎาคม ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ่อไร่ นายอลงกรณ์แอครัตน์นายอำเภอบ่อไร่เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการทบทวนพลังมวลชนเสริมสร้างประชาธิปไตยเทิดทูนและพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีนายพิชิตพิพัฒนศักดิ์ปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันอำเภอบ่อไร่เป็นผู้กล่าวรายงานการอบรม ร้อยตำรวจเอกสุกาชัยทุมรองสารวัตรกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 มะขามและเป็นหัวหน้าชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดพร้อมเจ้าหน้าที่จำนวน 6 นายเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับวัตถุระเบิดพร้อมการให้ความรู้ด้านการใช้อาวุธปืนยาวชนิดลูกซอง 5 นัดจากชุดปฏิบัติการที่ 11 ศูนย์ป้องกันจัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด โดยมีพันจ่าเอกอรุณโชติอนุตเวสารัตน์พร้อมคณะจำนวน 4 นายร่วมเป็นวิทยากรมีแกนนำจากผู้นำชุมชนกำนันสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชุดคุ้มครองหมู่บ้านเข้ารับการอบรมทบทวนทั้ง 5 ตำบล 33 หมู่บ้านรวม 330 คนแบ่งการอบรมเป็น 4 กลุ่มกลุ่มละ 80-85 คน สำหรับวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมทบทวนในครั้งนี้เพื่อให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคีในความเป็นชนชาติไทยที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและคงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันพร้อมอบรมทบทวนความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงปลอดภัยแนวชายแดนให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมด้วยครับ
จังหวะที่สองละมือขวานะครับที่จับอยู่ที่มือตัวมือด้านบนจับที่คอปืน